ครับสวัสดีครับผมคุณสวัสดิ์นะครับจากสาขาโคราชนะครับวันนี้มา present นะครับ Lenovo นะครับ A1000 กับ iPad Air แล้วก็ iPad mini Retina นะครับ มาดูนะครับ Lenovo A1000 นะครับ มันนะครับรองรับนะครับ 2.5G นะครับระบบปฏิบัติการนะครับ Android นะครับ 2 4.1.2 นะครับ Jelly Bean ครับ CPU นะครับ Dual Core นะครับ 1.2 ครับ ความจำในตัวเครื่องนะครับ4 กิก พร้อม memory นะครับ แรมนะครับ1 กิก การ์ดนะครับ micro SD card นะครับจุได้ถึง 32 นะครับ 64 ไม่ได้นะครับ กล้องหน้านะครับ 0.3 นะครับล้านพิกเซล แบตเป็นลิเธียม โพลิเมอร์นะครับ 3,500 มิลลิแอม ต่อไปนะครับเรามาเปรียบเทียบสเปคนะครับ iPad Air ครับกับ iPad 4 ว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ iPad Air นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้ชิปประมวลผล A7 นะครับ แบบ 64 บิต ส่วน iPad 4 คือใช้ชิป A6X นะครับ แบบ กล้องหน้านะครับของ iPad 4 นะครับ 1.2 นะครับ เท่ากันกับ iPad Air นะครับ iPad ตัวใหม่ ส่วนกล้องหลัง ก็ยังคงเท่ากันเหมือนเดิม อยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ Full HD ครับแบตเตอรี่นะครับจะต่างกันนะครับ แบตเตอรี่นะครับของ iPad Air จะ น้อยกว่า แค่ 3,200 นะครับมิลลิแอมเท่านั้นนะครับส่วน iPad 4 นั้น 4,200 มิลลิแอมนะครับ ขนาดน้ำหนักนะครับของ iPad Air จะเบากว่านะครับ หนึ่งเท่าเลยทีเดียวก็คือ 469 กรัมนะครับ ส่วน iPad 4 นะครับ 625 กรัมนะครับ ต่อไปนะครับ iPad mini นะครับ กับ iPad mini Retina นะครับ มาดูที่ iPad mini Retina iPad mini Retina นะครับ หนัก 331 กรัมนะครับ iPad mini 308 กรัมนะครับ หน้าจอขนาด เป็น Retina นะครับ ชัดขึ้นกว่า1เท่าเลยทีเดียว ชิปประมวลผลนะครับเป็น A7 เป็นตัวเดียวกับiPhone 5s นะครับ แบบ 64 บิตเหมือนกัน ส่วน iPad mini นะครับ จะเป็นชิป A5 นะครับ Dual Core กล้องนะครับ Full HD กล้องหน้า 1.2 นะครับ กล้องหน้า5กล้องหลัง 5 ล้าน ครับ ส่วน Touch Screen นะครับ ID Touch ID ไม่มีนะครับ สำหรับตัว iPad Air แล้วก็ iPad mini ครับ